สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับป้าตุ้มอีกเช่นเคยกับช่องขนมเส้น Channel ทำเองกินเอง มื้อนี้ป้าตุ้มสิพาทุกคนมา เอ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจ้ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ก่อนอื่นที่จะไปรับชมก็ป้าตุ้มก็ฝาก เพื่อนๆพี่น้องๆที่เข้ามารับชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้าตุ้มด้วยนะคะ มาดูกันเลยว่า ป้าตุ้มมีส่วนผสมอะไรบ้าง มาดูกันเลยจ้า อันนี้เป็นไก่ของเราจ้ะป้าตุ้มล้างเรียบร้อยแล้ว อันนี้ขี้โครงไก่2ตัว น่องไก่โลครึ่งแล้วก็ ตีนไก่โลนึงแล้วก็มีเลือดอยู่3ก้อนจ้ะนี่ก็มะระก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนาะก็ เอาหัวไชเท้าก็เป็นน้ำซุปจ้ะ เครื่องปรุง เดี๋ยวมาปรุงกันเลยจ้าเพื่อนๆ เรามาปรุงกันเลยจ้าเพื่อนๆน้ำก็จะเดือดแล้วจ้า อันดับแรกก็ พริกไทยกระเทียมกับรากผักชีจ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย ก็เครื่องปรุงพะโล้จ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ขาลงไปจ้ะ ก็น้ำกระเทียมดองนะจ๊ะ น้ำกระเทียมดอง ใส่ลงไป2 ทัพพีจ้ะ ชอบก็ใส่นะคะไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่จ้ะเพื่อนๆก็ ผงนัว อะไรผงนัว รสดี ก็ใส่สองช้อนโต๊ะจ้ะ เกลือ ใส่ไป2ช้อนโต๊ะก่อนจ้ะเค็ม ซีอิ๊วขาว 1 2ช้อนโต๊ะ 3ช้อนโต๊ะ 4ช้อนโต๊ะ 5ช้อนโต๊ะ ก็ซอสฝาเขียว 1 2 3 4 5น้ำมันหอย 1ช้อนโต๊ะ 2ช้อนโต๊ะ 3ช้อนโต๊ะ 4ช้อนโต๊ะจ้ะน้ำมันหอย พอ น้ำตาลทราย 1ช้อนโต๊ะ 2ช้อนโต๊ะ 3ช้อน 4ช้อน 5ช้อนโต๊ะจ้ะ ก็ซีอิ๊วดำ ใส่กะไม่ได้จะกะเอาเนาะ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำหวาน ใส่อีกอ่ะ ให้แบบสีมันจะได้แบบ ให้มันสีแบบดำๆหน่อยจ้ะ โอเค เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนจ้ะเพื่อน ใส่โครงไก่ลงไปจ้าเพื่อน โครงไก่2ตัว ขาไก่ลงไป วันนี้เราชิมได้ที่แล้วนะชิมได้ที่แล้วโอเคเรียบร้อย โอเค อุ้ย หัวไชเท้า เลือดจ้ะ ใส่เลือดลงไปเลย เราทำกินเองก็ ทำก้อนใหญ่หน่อย โอเค อันนี้ป้าตุ้มใส่ครบเครื่องหมดแล้วนะเพื่อนๆอร่อยแล้วเรียบร้อยแล้วสำเร็จเรียบร้อยใส่เลือดใส่อะไรลงไป ก็ ใส่มะระลงไปจ้ะ แล้วก็ ตุ๋นไปเรื่อยๆจ้ะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะไรเงี้ย นี่ทำหม้อใหญ่เลยจ้า รอคิวนะคะเดิน ถือถ้วยรอคิวเลยนะจ๊ะ อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆร้านดังยังสู้มีได้เลยนี่นินสู้ประตุ้มมีได้เลยร้านดังๆนี่ ตุ๋นให้ไปเปื่อยเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามารอกินเลยจ้า มาเพื่อนๆกินก๋วยเตี๋ยวกันจ้าได้เวลา
ปลาต้ม
ครับผม
ได้เวลาทอดกฐินอ่ะใส่ไป
ปลาต้ม
ลวกหน่อยลวกเส้นหน่อย
ปลาต้ม
มาตุ้มเหมือนกะทิก๋วยเตี๋ยวอยู่
จะ ช้อน ช้อนให้หน่อยมันมี
ถ้วยมาย่าถ้วยมา
อ่ะ
โอเค
ถุงนี้ไปถุงนี้ไปเดี๋ยวร้อนลูกเดี๋ยวร้อนอ้าวคิวที่หนึ่ง
อยู่ที่หนึ่ง เอาตีนหรือเอาอะไรจ๊ะ
เอาตีนก็ได้ไม่ต้องมีที่
น่องก็ได้เอาตีนหรือน่อง
เอาน่องเดียวพอ ไม่ต้องเอาเลือด
อุ้ยเปื่อยหมดแล้ว
ไม่ต้องเอาเลือด
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ
เอาน้ำนิดหน่อย
เอามาไล่อีกไหม
ไม่เอา เอามาราดชิ้นก็ได้ เออนั่นแหละใส่น้ำร้อนแหละ
เรียบร้อย
อ้าวน้ำก็
อุ้ยดูกระเทียมเจียว
กระเทียม
มีผักของเราจ้า เครื่องปรุง นี่เรียบร้อยไปหนึ่งชาม
พอนะ
โอเคแป๊บนึง
พอแล้ว
มานะใช่ไหม
เดี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวปะ ก๋วยเตี๋ยวเผ็ดๆอ่ะ ไม่หิวอ่ะ ไม่หิว
เดี๋ยวจะนอนไม่หิวได้ยังไง
อ๋อโลเปื่อยมาแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ก่อนแค่นี้นะจ้าป้าตุ้มก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าตุ้มด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะ